ช่วงเทคนิคช่าง
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาเข้าถึงเรื่องของอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์คืออะไร ก็คืออุปกรณ์แปลงไฟนะครับ ในที่นี้ในงานโซลาร์เซลล์เนี่ย อินเวอร์เตอร์หมายถึงอุปกรณ์แปลงกระแสไฟจากกระแสตรงเป็นกระแสสลับ แปลงจากแรงดันต่ำๆเนี่ยเป็นแรงดันสูงนะครับ หรือแปลงแรงดันอาจจะแปลงแรงดันยังไงก็สุดแล้วแต่ แต่ที่แน่ๆคือมันต้องทำงานแปลงกระแสไฟจากกระแสตรงนะครับ คือจากแบตเตอรี่หรือจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แปลงเป็นกระแสสลับ หรือแปลงเป็นไฟบ้านนั่นเองนะครับ ไฟบ้านก็คือไฟที่มีแรงดัน 220 โวลต์นะครับอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็จะมีการใช้อยู่ใน 2 กลุ่มนะครับ คือ2 System 2 ระบบ ก็คือ 1 อินเวอร์เตอร์สำหรับ On Grid นะครับ On Grid System และอินเวอร์เตอร์สำหรับ Off Grid System อีกตัวนึงก็คือเป็นการผสมกันเรียกว่า Hybrid System นะครับ แต่หลักๆก็คือมี On Grid System กับ Off Grid System นะครับ On Grid System ก็หมายความว่าแผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟออกมาได้นะครับ เป็นกระแสตรง จะเป็น 12 24 48 หรืออะไรก็ประมาณนี้แหละ เอาสมมุติว่า 24 หรือ 48 แล้วกันนะครับ ก็แปลงเป็นไฟบ้าน กระแสสลับ 230 เอ๊ะ ไฟบ้าน 220 ทำไมอาจารย์พิสูจน์พูด 230 ก็คืออย่างนี้ครับ แรงดันมันจะสูงกว่าไฟบ้านนิดหน่อย มีถ้าไม่สูงกว่ามันก็จะดันไม่เข้านะครับ งั้นแรงดันมากกว่าก็ย่อมชนะแรงดันที่น้อยกว่า ดังนั้นไฟบ้านเราเนี่ยแรงดันประมาณ 220 แรงดันของอินเวอร์เตอร์นะครับในระบบ on grid ที่ใช้กับระบบไฟบ้าน ก็จะเป็น 230 ขึ้นไปนะครับ แต่ไม่เกิน 242 ประมาณนี้แหละ ระบบ on grid เนี่ยเป็นระบบที่ผลิตไฟได้ แล้วเชื่อมต่อกับโครงข่ายสายส่ง ก็คือไฟที่ผลิตได้แล้วก็จะแปลงนะครับ แล้วก็เข้าในระบบโครงข่ายสายส่งของไฟบ้านเรานะครับ กรณีเช่นนี้จะต้องขออนุญาตเนื่องจากมีกฎหมายที่เรียกว่า monopoly นี่แหละนะครับ ก็คือกฎหมายผูกขาดทางการไฟฟ้านั่นแหละครับ และก็ระเบียบต่างๆผูกมัดกันอยู่นะครับ จึงต้องขออนุญาต ส่วนในต่างประเทศเช่นประเทศเยอรมัน เนเธอร์แลนด์เบลเยียมลักเซมเบิร์กเนี่ย และประเทศแคนาดาหรือบางประเทศ อีกหลายประเทศที่ผมยังไม่รู้ เขาจะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง นะครับเรียกว่า On Grid Inverter เนี่ยครับเป็นลักษณะ เขาจะใช้คำว่า grid tie inverter grid ก็แปลว่าโครงข่ายแล้วกันท่านนึกเขียนตัวหนังสือไว้ก็ได้แปลว่าโครงข่ายจะส่ง tie ก็แปลว่าไปจับไปเชื่อมต่อนะครับก็ไปเชื่อมต่อกับโครงข่ายสายส่งนั่นแหละนะครับ ก็คือเครื่องแปลงไฟ ไปแปลงและเชื่อมต่อโครงข่ายสายส่งในประเทศพวกนี้ เขาใช้ขนาดเล็กๆกัน เล็กภาษาไทยเนี่ยเรียก small เนาะ ถ้าเล็กกว่าเล็กล่ะเรียกว่าอะไรเรียกว่าจิ๋วเรียกว่าอะไรฮะ ไมโคร เข้าเรื่องแล้ว ในประเทศพวกนี้เขาจะมีอุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่า microgrid บ้างล่ะ microgrid tie บ้างล่ะไม่รู้จะเรียกอะไรก็เรียกกันหลายทำนองนี้แหละมีคำว่าไมโครนำหน้าหมายถึงจิ๋วนะครับ ตัวพวกนี้จะมีเริ่มที่ขนาดประมาณ250วัตต์นะครับ กำลังไฟ210วัตต์500วัตต์600วัตต์900วัตต์จนถึง 1,200 วัตต์ ผมมีตัวอย่างให้ท่านดูครับ นี่เลย นะครับตัวนี้ microgrid ตัวนี้นะครับเรียกว่า microgrid หรือ microgrid inverter หรือเรียกว่า microgrid tie อะไรก็สุดแล้วแต่เรียกอะทำนองนี้แหละ ก็นำตัวนี้ไปติดไว้หลังแผง250 วัตต์แผง300 วัตต์ไปติดเลยครับตัวนี้ออกแบบมาสำหรับ260ก็ไปติดไว้ที่หลังแผง250นะครับติดแล้ว แล้วก็นำสายนะครับสายก็คือขั้วเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนท่าหน่อยตรงนี้เท่ากันพอเห็นชัด ขั้ว MC4 บวกเข้าบวกลบเข้าลบเข้าเลย นะครับแล้วมันก็จะจ่ายไฟออกมา แล้วไฟนี้นะครับขั้วนี้ก็ไปเสียบเข้ากับ ไฟบ้าน นะครับสำหรับขั้วนี้ท่านเห็นแปลกรูปร่างแปลกๆคือขั้วเป็นมาตรฐานของยุโรปนะครับของไทยไม่เป็นแบบนี้ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เรียกว่า microgrid ตัวนี้ ผลิตจากประเทศจีน นำขายให้แก่กลุ่ม EU กลุ่มยุโรปนี่แหละที่ผมอ้างถึงประเทศ เบลเยียมเนเธอร์แลนด์ลักเซมเบิร์ก ในประเทศสามประเทศรวมกันเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มเบเนลักซ์นี่ให้ความรู้ทางภูมิศาสตร์นิดนึงเบเนลักซ์ก็คือเบลเยียม เนเธอร์แลนด์ลักเซมเบิร์กนะครับ เขาบอกว่ากลุ่มประเทศพวกนี้มีคนที่มีความรู้สมองดีคนไม่กี่ล้านคนหรอกประเทศกลุ่มพวกนี้นะครับและไปขายประเทศเยอรมันแคนาดาและอเมริกาบางส่วนผมเข้าใจว่ากฎหมายเขาเอื้ออำนวยเขาเล่าให้ผมฟัง ว่าสมมุติว่าเราทำงานในประเทศนี้จบมาใหม่ๆสองคนสามีภรรยามีบ้าน ก็ติดต่อไฟก็ติดตั้งไฟแล้วนะโครงการจะส่ง วิธีประหยัดก็คือเนี่ยใช้เนี่ยชุดหนึ่งกับ แผงโซลาร์เซลล์แผ่นหนึ่ง นะครับไปติด ก็จะประหยัดไฟได้ เดือนละเท่าไหร่เดือนละประมาณ เป็นเงินไทยเลยนะประมาณ200 บาท ปีหนึ่งก็ประมาณ 2,400 เขาบอกว่าซื้อไปชุดนี้4 ปีก็คุ้มแล้ว เดี๋ยวผมจะแสดงตัวหนังสือให้ดูนะครับ ต่อไป สำหรับประเทศไทยแล้ว มีคนนำเข้ามาและนำเข้ามาขายกัน ผมว่ามีประมาณน่าจะ 3-4 พันชุดแล้ว ถามว่าต้องขออนุญาตไหมผมว่า น่าจะต้องขอแล้วขอได้ไหมขอไม่ได้เพราะนี่ ถึงแม้จะเป็นมาตรฐาน ยุโรปก็เถอะ แต่ยังไม่ได้มาทดสอบประเทศไทยนะครับตามระเบียบก็คงไม่ได้แต่มีคนใช้แล้ว น่าจะเกิน 2,400 รายไปแล้วล่ะนะครับ สำหรับประเทศไทยปัญหาก็คือ ขั้วต่อเข้าไม่ได้ต้องตัดทิ้งเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดู ต้องทำเป็นขั้วแบบนี้ นะครับสำหรับประเทศไทย ก็ MC4 ก็เข้านี่นะครับจากแผ่นเข้านี่เดี๋ยวผมจะขยายให้ดู ขั้วไฟก็ต้องทำแบบนี้มันดัดแปลงของไทย ถ้าท่านสงสัยว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้ไฟดับแล้ว ถ้าไฟของการไฟฟ้านะครับไม่ว่าการไฟฟ้านครหลวงหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดับ บ้านเราจะมีไฟไหม ถ้าติดตั้งตัวนี้ ไม่มีครับเนื่องจากระบบนี้เป็นระบบให้ความปลอดภัยสูง สำหรับ กิจไทย กิจแปลว่าโครงข่ายไทยแปลว่าไปสัมผัสไปแตะไปต้องไปเชื่อมต่อนี่แหละ ทำให้ ไม่สามารถจ่ายไฟออกไปได้ หากไม่มีสัญญาณไฟจากโครงข่ายสายส่งเข้ามาเครื่องนี้จะไม่ทำงานจะตัดการทำงานมันทำงานแล้วล่ะแต่มันจะไม่จ่ายไฟออกไป เพราะเป็นระบบมาตรการความปลอดภัย ฟังให้ดีนะครับ หากไฟฟ้าการไฟฟ้าดับเครื่องจะไม่จ่ายไฟสวนกลับ ก็หมายความว่าถ้าไม่มีไฟฟ้าจากการไฟฟ้าสวนเข้ามาเครื่องนี้ก็ไม่สวนกลับนะครับเป็นระบบมาตรการความปลอดภัยสูง ของอินเวอร์เตอร์ในกรณีที่ต้องไปเชื่อมต่อโครงข่ายสายส่ง หรืออินเวอร์เตอร์ ที่ใช้กับ on grid ครับ งั้นระบบ on grid ผมขอ เพียงเท่านี้นะครับแล้วผมจะต่อเรื่องระบบ off grid เลยนะครับขอเก็บอุปกรณ์ก่อน ครับทีนี้ต่อไปละเป็นระบบที่2ที่เรียกว่า off grid inverter ทั้งหมดนี้เลย ทั้งหมดนี้เลยครับ grid inverter off grid inverter หมายความว่า อินเวอร์เตอร์ที่ใช้กับระบบไม่เชื่อมต่อโครงข่ายสายส่ง ใช้ที่ไหน ไม่ว่าท่านจะไปใช้ที่รีสอร์ท หรือบ้านส่วนตัวของท่านที่ไม่เชื่อมต่อกับโครงข่ายสายส่ง บางท่านเรียกว่าอินเวอร์เตอร์ที่ใช้กับ แบตเตอรี่อ้าวเรียกไปงั้นเลยนะครับ อินเวอร์เตอร์ ที่ไม่ใช้กับแบตเตอรี่ ฟังดูก็ได้นะก็ใช้ได้ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เรียกว่า off grid inverter คำว่า off grid เนี่ยมันมีคำหนึ่งว่า stand alone นะครับก็ถือว่าเป็นระบบหนึ่งแล้วครับ off grid inverter ทั้งหมดนี้ทำไมต้องมีเยอะแยะขนาดนี้มันมีขนาดเล็กมากจนถึงขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆบางตัวก็ทำหลายหน้าที่ บางตัวก็ทำหน้าที่เป็นถึงการสำรองไฟได้ด้วย อย่างเช่นตัวขวาริมสุดล่างนะครับขวาริมสุดก็คือซ้ายมือของผมเนี่ยริมสุดล่าง ก็ทำหน้าที่สำรองไฟได้ด้วยผมก็เพิ่งมาดูมาอ่าน แมนนวลดูนะครับก็สำรองไฟได้ด้วย ส่วนเหนือขึ้นมาจากขวาริมสุดล่างก็คือ เป็นอินเวอร์เตอร์สำหรับ ติดมากับ ชุด DIY ของแผง thin film นะครับแผง thin film จากอเมริกาตัวนี้จากอเมริกาเลย เหนือขึ้นมาก็เป็น ขวามือทั้งหมดนะครับ ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ ที่ให้รูปคลื่นนะครับความถี่สัญญาณ เหมือนกับของไฟบ้านที่แท้จริงนะครับก็เป็นรูปคลื่น sine wave ดูภาพนะครับรูปคลื่น sine wave นะครับ ส่วนจากตัวผมนะครับจากนี้ ไปถึงสีฟ้า อ๋อเดี๋ยวมีบางตัวงั้นยังขอไม่พูด อินเวอร์เตอร์เนี่ยก็จะมี3ลักษณะด้วยกัน ก็คือ 1 เรียกว่า Pure Sine Wave ก็คือตัวนี้แหละครับ Pure Sine Wave ขอเดินนิดนึง Pure Sine Wave ตัวนี้ Pure Sine Wave เนี่ย รูปคลื่นนะครับ ของ Sine Wave มันจะ เหมือนกับ คลื่นของ ไฟฟ้า การไฟฟ้า นะครับ ดังนั้น อินเวอร์เตอร์ที่เป็น Pure Sine Wave ก็จะใช้กับอุปกรณ์ได้ทุกอย่างทุกประการ ส่วนถ้าไม่ใช่นะครับ บางเนื้อหาเขาเรียกว่า อินเวอร์เตอร์ราคาถูก นะครับในท้องตลาดเรียก Modify Sine Wave หรือต่ำชั้นกว่านั้นเรียกว่า Square Wave ผมขอพูดแค่ Modify Sine Wave นะครับก็คือตัวนี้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  ตัวนี้ ตัวนี้นะครับต้องอ่านดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยเป็น Pure Sine Wave หรือ Modify Sine Wave Modify Sine Wave เนี่ยใช้กับ มอเตอร์ พวกนี้แล้วก็สิ่งที่เป็นขดลวดแม่เหล็กเนี่ย อาจมีปัญหาได้นะครับใช้ได้ไม่ครบทุกอุปกรณ์ไฟฟ้า นะครับอาการที่เกิดก็คือคาง ถ้าท่านซื้อ อินเวอร์เตอร์ตัวใดตัวหนึ่งไปแล้ว โดยไม่รู้เรื่องเลย ท่านอาจจะได้ Modify Sine Wave ไปท่านก็จะนำไปใช้กับพวกมอเตอร์ไม่ได้เครื่องซักผ้าไม่ได้เพราะเครื่องซักผ้าข้างในมีมอเตอร์ นะครับ สิ่งที่จะใช้กับพวกสิ่งใดที่มีมอเตอร์ได้ต้องเป็น Pure Sine Wave เท่านั้น นะครับ อันนี้ต้อง ไม่ใช่ต้องจำมาต้องพึงคิดไว้เลยในการซื้อ ระหว่าง Modify Sine Wave กับ Pure Sine Wave นะครับ Pure Sine Wave มีราคาสูง ใช้ได้กับอุปกรณ์ไฟฟ้า ทุกอย่าง Modify Sine Wave ใช้ได้กับ อุปกรณ์เกือบทุกอย่าง ยกเว้น ที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะใช้ไม่ได้ ส่วนขนาดจะมีตั้งแต่นะครับเล็กจิ๋วเลย150 วัตต์ นะครับ150 วัตต์ จริงๆแล้วน่าจะใช้สัก150หาร2ก็เหลือ75คูณด้วย 75% น่าจะใช้อยู่แค่นั้นนะครับ เพราะว่า น่าจะเป็น วัตต์ที่ติดไว้ที่ สินค้าต้องอ่านดูให้ดีนะครับจะมี2ตัว ก็คือ 1 Peak Power เดี๋ยวขึ้นตัวหนังสือให้ดู 2 Continuous Power อุปกรณ์อินเวอร์เตอร์เนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้ผลิตจากจีน จะใช้ ค่า power ค่ากำลังไฟเนี่ยเป็น2ตัวก็คือ peak power กับ continuous power ในการใช้จริงเนี่ยเราใช้ continuous power ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง สมมุติ สมมุติ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้แล้วกัน เขาเขียนไว้ว่า 1,000 วัตต์ ดูให้ดีครับ 1,000 วัตต์เนี่ย peak power หรือ continuous power peak power นี่ตัดไปเลยนะ ใช้งานจริงไม่ได้ ก็คือ peak ก็คือสูงสุดอะหมายความว่าขณะที่ทำงานเนี่ยสวิงขึ้นไปสูงสุด แต่ continuous ก็คือความต่อเนื่อง เราใช้งานต่อเนื่อง ดังนั้น continuous power ก็คือวัตต์ก็คือกำลังไฟ ก็คือกำลังไฟ ที่เราใช้งานต่อเนื่อง ถ้าดูในแมนนวลก็จะเขียนว่า 500 วัตต์ continuous power ดังนั้นเครื่องนี้ใช้จริงผมว่าใช้สัก 80% ของ 500 วัตต์ ก็คือเท่าไหร่ครับ 400 เนาะ หรือจะใช้ 70% ก็ 350 ผมว่าใช้ราวๆนั้นแหละ เครื่องจะทนทาน ปัญหาที่เกิดขึ้น ผมไปศึกษามาส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ใช้วัตต์ สมมุติว่าเขาเขียนว่า100 วัตต์ก็ไม่รู้ว่า100 วัตต์เนี่ยคือ continuous หรือคือ peak ก็ใช้กันเกือบเต็มอะไรเงี้ย เครื่องก็พังครับ มันทนไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นวัตต์สูงสุดเหมือนรถยนต์นะครับ เขาบอกว่าความเร็วสูงสุด 180 ถ้าคุณเหยียบ 180 ตลอดเป็นไงครับ ก็พัง นะครับ ก็ตามนั้น อันนี้เข้าใจการใช้แล้ว นะครับ อินเวอร์เตอร์เนี่ย มันใช้กับแรงดัน12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์ แต่ส่วนใหญ่ในท้องตลาดที่เห็นกันก็จะมี 12 กับ 24 นะครับ ส่วนงานระบบใหญ่ๆก็จะเป็น 48 นั้นผมยกตัวอย่าง 12 กับ 24 ก่อนแล้วกัน 12 โวลต์ก็ใช้กับ แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ก็มาต่อเชื่อมเข้าไป จุดต่อเชื่อมก็มีอยู่ นะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ย นะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบ เข้าไปแล้วปั๊บ เครื่องนี้มีจอนะ เครื่องนี้มีจอ ไฟมันก็จะขึ้น จอก็จะขึ้นเป็นไฟเข้า แล้วก็เป็นไฟออก นะครับ ไฟเข้าก็คืออะไร มันจะขึ้นสมมติว่ามันขึ้นสมมุตินะครับ 12 โวลต์นะครับ ส่วนไฟออก 200 220 หรือ 225 26 อะไรก็แล้วแต่ เราก็นำไฟไปใช้ ไฟขาออกเป็นอะไร เป็น AC ครับ ไฟขาเข้าเป็น DC จากแบตเตอรี่ นะครับ ไฟขาเข้าเป็น DC จากแบตเตอรี่ 12 โวลต์ นะครับ หรือ 24 โวลต์ก็สุดแล้วแต่อ่านดูให้ดี นะครับ ส่วนไฟออกก็จะเป็น 220 โวลต์ขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้ 220 โวลต์ แล้วแต่ว่ามันจะออกอย่างไรนะก็ ไม่น่าซีเรียส ครับ ก็ตามนี้ การต่อก็ เดี๋ยวดูภาพหน่อยนะครับเดี๋ยวดูภาพต่อไปด้วย เห็นนะครับก็ต่อแบบนี้แหละครับแล้วก็ไฟก็ออกไป ครับนะไฟก็ออกครับก็ตามนี้ นะครับอินเวอร์เตอร์ ย้ำอีกที Pure Sine Wave นะครับ Pure Sine Wave จะมีราคาสูงกว่า Modify Sine Wave นะครับสีแดงอันนี้นะครับ <coughs> Modify Sine Wave ก็จะเป็นรูปนี้ รูปคลื่นสัญญาณไฟเป็นรูปนี้ ส่วน Pure Sine Wave คลื่นนี้ เดี๋ยวผมวางนิ่งๆแล้วกันนะ เดี๋ยวขอวางหน่อย ข้างบนนะครับคือ Pure Sine Wave ข้างล่าง Modify Sine Wave เห็นแล้วนะ <coughs> นะครับ ราคาก็แพงกว่ากันมาก Pure Sine Wave หาซื้อ ไม่ค่อยมีเนื่องจากราคาสูง แล้วก็ความเข้าใจก็ยังไม่ทั่วไป ดังนั้นหากท่านไปซื้อตามตะเข็บชายแดน ท่านก็จะเจอ Pure เจอ Modify Sine Wave นะครับส่วน Pure Sine Wave ก็จะมีน้อยหน่อย ราคา Modify ถูก Pure Sine แพง คุณภาพ Pure Sine สูงสุด Modify ใช้ไม่ได้กับ อุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า นะครับ ดังนั้นตระหนักเรื่องนี้ให้ดี นะครับ และย้ำอีกที การใช้ อินเวอร์เตอร์ กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ท่านมีอยู่ ควรจะใช้สักไม่เกิน 80% ของค่า กำลังไฟต่อเนื่องที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า continuous power นะครับ คนขายก็มักจะนำตัวเลข peak power มาบอกท่านเพื่อให้ได้ สูงราคาก็สูงไปด้วย นะครับจริงๆแล้ว การใช้งานจริงก็คือ continuous power ครับเดี๋ยวขึ้นตัวหนังสือค้างไว้ นิดหนึ่งให้ท่านได้ดูนะครับ และวิธีการ คิดตัวเลขให้ท่านดูด้วย ครับ สองตัวริม ก็คือเป็นตัวที่ เป็นอินเวอร์เตอร์ ที่เป็นทั้งอินเวอร์เตอร์และ Charger นะครับในตัวเดียวกัน ตัวนี้ก็เรียกว่า all in one ก็สำเร็จเสร็จในตัวเดียว ก็ถือว่าดีนะครับ ไม่เกะกะนะครับ แล้วก็ไม่ต้องต่อสายแล้วมันยุ่งยากนะ ก็สายก็กระทัดรัดนะครับ งั้นเรื่องอินเวอร์เตอร์ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ